ขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล จงบันดาลให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตกับผู้ที่เปิดมาเจอคลิปนี้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง โชคชะตาทารอตช่องดูดวงไพ่ยิปซีพลังงานบวก คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักรายเดือน ของชาวราศีพิจิก และลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ประจำเดือนพฤศจิกายน สุขสันต์วันเกิดค่ะ ชาวราศีพิจิก และทุกท่านที่เกิดในเดือนนี้ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนานะคะ และทุกคนที่บังเอิญเปิดมาเจอคลิปนี้ ถือว่าจักรวาลกำลังนำพาข้อความนี้มาให้คุณ คลิปนี้ถูกดึงดูดมาหาคุณ เพราะจักรวาลต้องการส่งสารสำคัญถึงคุณ พลังงานไพ่ภาพรวมในเดือนนี้ ชาวราศีพิจิก พลังงานความรัก ความสัมพันธ์ จะเริ่มพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีโอกาสสมหวัง และได้รับการยืนยันสถานะจากคนรักของคุณ และนี่คือการอ่านไพ่แบบเจาะลึกของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก ในแต่ละช่วงของเดือนค่ะ พลังงานช่วงต้นเดือน ต้นเดือนนี้มีพลังของการเปลี่ยนผ่านอย่างชัดเจนค่ะ ไพ่เจ็ด of Swords สื่อถึงเรื่องราวที่คุณอาจยังเก็บบางอย่างไว้ในใจ เช่น ความลังเล ความไม่แน่ใจ หรือยังไม่เปิดใจเต็มที่ต่อความสัมพันธ์ แต่ก็มีพลังงานของไพ่ เก้า of Cups ที่บอกว่า ลึกๆแล้วคุณพอใจกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่ตอนนี้ ความรักเริ่มเข้าที่เข้าทางหรือคนโสดอาจกำลังเจอคนที่ถูกใจแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไพ่เดทบ่งถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในความรู้สึก สิ่งเก่ากำลังจบลง เพื่อให้ความสัมพันธ์รูปแบบใหม่เริ่มต้น คุณอาจอยากปลดปล่อยอดีต เพื่อเปิดรับรักใหม่ หรือคู่รักของคุณมีการปรับตัวและเริ่มต้นความเข้าใจกันอีกครั้ง พลังงานช่วงกลางเดือน กลางเดือนคือช่วงของการเชื่อมโยงหัวใจกับความมั่นคง ไพ่ King of Pentacles คือพลังของคนที่จริงจัง มั่นคง ดูแลคุณได้ดี ถ้าตอนนี้คุณมีคนคุยอยู่ เขาคนนี้เริ่มอยากสร้างอนาคตกับคุณมากขึ้นแล้วนะ ไพ่สอง of Cups คือพลังของคู่รัก การสื่อสารด้วยหัวใจ เปิดใจคุยกัน ความสัมพันธ์พัฒนาไปอีกระดับ ไพ่ Temperance ช่วงกลางเดือนนี้มีเกณฑ์ที่คู่รักมีการปรับตัวเข้าหากัน เข้าใจกันมากขึ้น ในบางคู่ก็มีการให้อภัยซึ่งกันและกัน แม้บางครั้งมีความท้าทาย แต่คุณจะใช้ความรักและความเข้าใจแก้ปัญหาและผ่านไปได้ พลังงานช่วงปลายเดือน ปลายเดือนมีพลังเข้มข้นและอารมณ์ลึกค่ะ ไพ่สี่ถ้วยสื่อถึงการครุ่นคิดหรืออารมณ์เบื่อหน่ายเล็กน้อยในความสัมพันธ์ ตัวคุณเอง หรือคนรักของคุณ อาจอยากได้การเปลี่ยนแปลงหรือคำยืนยันสถานะ ไพ่ The Devil บ่งบอกถึงแรงปรารถนาทางใจหรือทางกายที่รุนแรง มีทั้งความหลงใหลและความผูกพัน ที่ยากจะห้ามใจได้ ไพ่ Judgment จะมีการตัดสินใจครั้งใหญ่ในช่วงปลายเดือน คุณหรือเขาอาจเปิดใจพูดความจริง หรือความสัมพันธ์ได้บทสรุปที่ชัดเจน เช่น กลับมาคืนดีกัน หรือยืนยันสถานะกันอย่างเป็นทางการค่ะ คำแนะนำจากไพ่ ใช้สติและหัวใจร่วมกัน ความรักที่แท้จริงต้องมาพร้อมอิสรภาพทางใจ อย่ากลัวที่จะพูดในสิ่งที่รู้สึกจริง ๆ
ต่อไปนี้คือการอ่านแบบเจาะลึก แยกแต่ละสถานะในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกค่ะ คนโสด เดือนนี้คุณกำลังเปลี่ยนพลังงานภายในใจอย่างชัดเจน กลายเป็นคนที่รักตัวเองมากขึ้น และรู้ว่าคุณคู่ควรกับความรักดีๆ ไพ่ Death บอกให้คุณได้จบพลังงานเก่า เช่นความทรงจำเดิม หรือการยึดติดกับอดีต เพื่อเปิดทางให้ความรักใหม่เข้ามา พลังงานของไพ่ King of Pentacles และ Two of Cups คุณจะได้พบกับคนที่นิ่ง จริงใจ มีความพร้อมทางอารมณ์และฐานะ เขาจะเข้ามาแบบนิ่ง ๆ เรียบๆ ไม่เร่มร้อน แต่ชัดเจนมากค่ะ เดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีเสน่ห์เพิ่มขึ้น เริ่มเป็นที่สนใจ อาจมีคนมาชอบหลายคน แต่คุณจะเลือกได้ถูก และจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มีเกียรติ และมีคุณค่าค่ะ คนมีคนคุย ช่วงต้นเดือนอาจมีจังหวะนิ่ง ๆ เหมือนคุณหรืออีกฝ่าย คิดมาก หรือไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ ไพ่ The Devil บอกถึงแรงดึงดูดมหาศาล ความปรารถนา ทั้งความหลงไหล ความผูกพัน และความคิดถึงที่ยากจะตัดใจ อาจมีเรื่อง สิบแปด บวกด้วย แม้บางอย่างในความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนก็ตาม ช่วงกลางเดือน คุณทั้งสองเริ่มหาจุดสมดุล คุยกันเข้าใจ เปิดใจคุยกัน และมีแนวโน้มขยับความสัมพันธ์ หรือสถานะ ปลายเดือนอาจมีการสารภาพความรู้สึก หรือการตกลงสถานะที่ชัดเจน เช่นจากคนคุยกลายเป็นแฟน ความสัมพันธ์ที่เคยคลุมเครือกำลังจะมีความชัดเจน เดือนนี้มีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รักจริงจัง ความรู้สึกทั้งสองฝ่ายแรงและมีอนาคตค่ะ คนมีคู่ พลังความรักของคนมีคู่เดือนนี้เข้มข้นและมั่นคงค่ะ ไพ่ King of Pentacles บอกว่าความรักของคุณเริ่มอยู่ในจุดมั่นคงมากขึ้น อีกฝ่ายแสดงออกถึงความรับผิดชอบ ความจริงใจ และอยากสร้างอนาคตที่จริงจัง คุณกับคนรักจะปรับสมดุลเข้าหากันมากขึ้น เข้าใจนิสัย ความแตกต่าง และให้อภัยกัน The Devil แสดงถึงแรงดึงดูดที่มาก มีความผูกพันแน่นแฟ้น บางคู่จะมีความสัมพันธ์ทางกายลึกซึ้งมากขึ้น ไพ่ Judgment สื่อถึงการยกระดับความสัมพันธ์ เริ่มพูดคุยถึงอนาคตร่วมกัน หรือบางคู่ตัดสินใจมั่นหรือแต่งงานกันเลยค่ะ ไพ่สรุป Six of Wands ไพ่หกคทา พลังงานสุดท้ายของเดือนคือ ชัยชนะในความรัก ความสัมพันธ์ที่พยายามมานานจะเริ่มเห็นผล ตามจีบใครอยู่เขาก็จะรับรัก คนโสดมีโอกาสมีคนเข้ามาแบบชัดเจนและจริงใจ คนมีคู่หรือคนที่ห่างกันมีแนวโน้มกลับมาสื่อสารและเข้าใจกันมากขึ้น อาจจะให้อภัยกันแล้วปิดจบด้วยดี หรือกลับมาคืนดีกันอีกครั้ง คนที่เลิกรากันไป พลังงานความสัมพันธ์เก่ากำลังวนกลับมาเพื่อปิดจบ หรือเริ่มใหม่อย่างชัดเจนค่ะ ไพ่เจ็ดดาบ แสดงถึงอดีตที่ยังไม่ถูกลืม ทั้งคุณหรือเขา ยังแอบมองแอบส่องกันอยู่นะคะ ไพ่เดธบ่งถึงความจบที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ แต่เดือนนี้จะมีการเปลี่ยนพลัง คุณอาจเริ่มเห็นสัญญาณการกลับมาพูดคุย ไพ่สี่ถ้วย ทั้งคู่ยังมีความลังเล ความคิดถึง แต่ยังไม่กล้าเริ่มที่จะกลับมาคุยกันได้ แต่แอบสืบแอบส่องกันไปมาอยู่ ไพ่ The Devil บอกว่า คุณทั้งคู่ถึงแม้จะแยกจากกันแล้ว แต่แรงปรารถนายังไม่หมด ความผูกพันทางใจ หรือทางจิตวิญญาณยังคงอยู่ Judgment เป็นไพ่แห่งการกลับมา บางคนจะได้ติดต่อ พูดคุย หรือคืนดี ส่วนบางคนจะได้บทสรุปในใจอย่างชัดเจน ปล่อยวางและเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไพ่สรุป Six of Wands คุณคือฝ่ายที่ชนะใจตัวเอง ไม่ว่าจะคืนดีหรือจบ คุณจะได้ยืนอยู่ในจุดที่สง่างามและมีคุณค่า สำหรับคนที่เลิกรากันไป เดือนนี้คือช่วงเวลาแห่งการปลดล็อกอดีต และเยียวยาหัวใจ บางคู่จะได้คืนดี บางคนจะพบว่า การปล่อยคือชัยชนะที่แท้จริง ไพ่สรุปเดือนนี้คือ Six of Wands ไพ่หกคทา พลังงานสุดท้ายของเดือนคือ ชัยชนะในความรัก ความสัมพันธ์ที่พยายามมานานจะเริ่มเห็นผล ตามจีบใครอยู่เขาก็จะรับรัก คนโสดมีโอกาสมีคนเข้ามาแบบชัดเจนและจริงใจ คนมีคู่หรือคนที่ห่างกันมีแนวโน้มกลับมาสื่อสารและเข้าใจกันมากขึ้น อาจจะให้อภัยกันแล้วปิดจบด้วยดี หรือกลับมาคืนดีกันอีกครั้ง
ไพ่นางฟ้า Oracle หรือเสียงกระซิบจากจักรวาล อยากแนะนำอะไรในความมีความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ค่ะ Past life relationship. You have known each other before. คุณและเขาเคยรู้จักกันมาก่อน จากอดีตชาติ หรือพลังกรรมเก่า คุณและเขาอาจเป็นคู่ที่มีบทเรียนร่วมกันจากอดีต การพบครั้งนี้มีจุดหมายเพื่อให้คุณเรียนรู้และเยียวยาสิ่งที่ค้างอยู่ในพลังกรรม บางคู่จะได้โอกาสคืนดีในระดับใหม่ที่มีสติขึ้น บางคู่จะได้ปิดวงจรเก่าอย่างสมบูรณ์ เพื่อเปิดทางให้รักใหม่ Free yourself. It's time to take back control of your life again. ถึงเวลาที่คุณต้องกลับมาควบคุมชีวิตของตัวเองอีกครั้ง คุณมีพลังมากพอที่จะหลุดพ้นจากสิ่งที่ทำให้คุณอ่อนแอ ไม่ว่าจะเป็นความยึดติดในคนเก่า หรือความกลัวจะสูญเสีย รักแท้ต้องมาพร้อมอิสรภาพ เมื่อคุณรักตัวเอง คนที่คู่ควรจะเข้ามาเอง Very soon. Clearly decide what you want so that it comes to you now. ตัดสินใจให้ชัดเจนในสิ่งที่คุณต้องการเพื่อให้มันเกิดขึ้นในตอนนี้ คนที่คุยอยู่ หรือความสัมพันธ์ที่กำลังเริ่มต้นจะพัฒนาอย่างชัดเจนในไม่ช้า แต่คุณต้องตั้งใจเลือกจากหัวใจว่าต้องการรักแบบไหน ให้คุณ manifest หรือความตั้งใจจริงจะดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามาเร็วเกินคาด Release your ex. The time has come to clear your energy. ถึงเวลาแล้วที่จะปลดปล่อยพลังงานของอดีตคนรักออกไป คุณถูกกระตุ้นให้ปล่อยอดีตที่ยังค้างคาในใจ เพื่อคืนอำนาจให้ตัวเอง รักใหม่กำลังรออยู่ แต่คุณต้องเคลียร์พลังเก่าก่อน พลังการให้อภัยและปลดปล่อยจะเปิดประตูสู่รักที่มั่นคงกว่าเดิมค่ะ ชาวราศีพิจิกคะ เดือนนี้ความรักของคุณกำลังเปลี่ยนจากความไม่ชัดเจนไปสู่ความมั่นคง มีการเติบโต ได้รับการยอมรับ และความสัมพันธ์จะก้าวหน้าอย่างภาคภูมิใจ คุณคือคนที่คว้าชัยในเรื่องหัวใจในที่สุดค่ะ หากคุณชอบการอ่านไพ่และพลังงานในคลิปนี้ พิมพ์คอมเมนต์น้อมรับคำทำนาย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามช่องเพื่อรับพลังงานดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ